สวัสดีค่ะเนี่ยยายยายทำไอ้ ต้มไข่ปลาทอดนะ อ่า นี่ก็มีพริกแล้วก็ หอมกระเทียม แล้วก็พริกไทยนะแล้วก็ไข่สองฟอง อ่าเสร็จแล้วค่ะเนี่ยนะ อ่า เนี่ยมีมีไข่ไข่ปลาตะเพียนที่ทำ ที่ทำไปนั่นนะคะ ยายจะใส่จานนะ อืม ยายก็จะลวกผักกระเจียวต่อเลย <laughs> นี่สวยนะ โอ้สวยน่ากินไหมคะน่ากินมากเลย เออน่ากินมากเลยนะ เนี่ยนี่ค่ะน่ากินนะคะน่ากินยายก็จะลวกผักกระเจียวนะคะ อ่ะ น่ากินนะคะเนี่ย เสร็จแล้วค่ะสวัสดีค่ะ ไข่ปลาส้มทอดใส่ไข่นะคะ